สวัสดีค่ะ ห้องเรียนปฐมวัยครูล่านะคะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูล่ามี เรื่องของทักเสริมทักษะในเรื่องของคณิตศาสตร์มาให้เด็กๆนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูล่าจะสอนเด็กๆฝึกอ่านและฝึกเขียนเลข1ถึง10อาราบิกนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนรู้และฝึกเขียนฝึกอ่านกันครูล่ามีเพลงมาฝากเด็กๆหนึ่งเพลงนะคะ ในเรื่องของเพลงคือเพลง นับเลขนั่นเอง ฟังกันเลยค่ะ หลังจากที่เด็ก ได้ชมคลิปวิดีโอในเรื่องของการนับจำนวน 1-10 ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนและฝึกอ่านกันเลยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ศูนย์อ่านว่าศูนย์ สออูโนศูนย์แล้วมาดูวิธีการเขียนกันนะคะว่าเลขศูนย์อาราบิกเขียนอย่างไร โดยเริ่มต้นจากจุดสีแดง แล้วเขียนตามลูกศรสีดำลงมาเลยนะคะ เขียนตามทิศทางเดียวกัน แล้วค่อยๆลากขึ้น จนไปถึงชนจุดสีแดงนะคะ มาดูตัวต่อไปนะคะลูกว่าเป็นรูปภาพสัตว์อะไร เด็กๆรู้จักไหมคะ ค่ะ รูปสุนัข สุนัขมีกี่ตัวเอ่ย กี่ตัวคะลูก 1 ตัว 1 อ่านว่า 1 สะกดคำนะคะ หอนออึงอหนึ่ง หนึ่งไม้เอกหนึ่ง เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนเลข1อาราบิกกันนะคะ ว่าเขียนอย่างไร มีจุดสีแดง เริ่มต้นไปเลยนะคะ เขียนตามลูกศรเลย แล้วค่อยลากลงนะคะ อ้าว ต่อไปไปดูนะคะว่าเป็นรูปสัตว์อะไรอีก รูปอะไรคะ ค่ะ ถูกต้องค่ะ เป็นรูปนก เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่านกมีทั้งหมดกี่ตัว 1 ตัว 2 ตัว 2 อ่านว่า 2 สะกดคำนะคะ สอ สอ สองอ สอง เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนเลข2อาราบิกกันนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มจากจุดสีแดงเลยมาเลย ค่อยๆทำนะคะลูก ค่อยๆเขียนตามลูกศร เดี๋ยวเด็กๆจะฝึกเขียนเองนะคะ เขียนเป็น เขียนเก่ง เขียนได้นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะว่าเป็นรูปอะไรอีก สังเกตดูนะคะ รูปอะไรขึ้นมาแล้ว ค่ะ ถูกต้องค่ะ รูปแมว เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันนับนะคะว่าแมวมีทั้งหมดกี่ตัว 1 2 3เด็กๆเห็นไหมคะ แมวมีทั้งหมด 3 ตัว เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ 3 อ่านว่า 3 สะกดคำตามคุณครูนะคะลูก สอเสือ สระอามอม้า สออาสา สามอสาม แล้วมาดูวิธีการเขียนเลข3กันนะคะว่าเขียนอย่างไร เด็กๆเห็นไหมคะ มีจุดสีแดงอยู่แล้ว เด็กๆค่อยลากลูกศรตามทิศทางเดียวกันนะคะ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายของเลข3เลย ต่อไปมาดูเลยนะคะ รูปต่อไปคือรูปบัวนั่นเอง มาดูนะคะว่าบัวมีทั้งหมดกี่ตัวนับ 1 2 3 4 4 อ่านว่า 4 สะกดคำนะคะ สออีสี สีไม้เอก 4 เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนเลข 4 อาราบิกกันนะคะ เห็นไหมคะลูก เด็กๆจะเขียนตามลูกศร เด็กๆจะฝึกเขียนและจะเขียนเป็นเองเลยค่ะ ต่อไปนะคะ นับพร้อมกันลูก 1 สอง สาม สี่ ห้า เก่งมากค่ะ ห้า อ่านว่าห้า เด็กๆสะกดตามคุณครูนะคะ หออาหา หาไม้โทห้า เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนเลข5อาราบิกกันนะคะ นั่นเห็นไหม เริ่มจากจุดสีแดง แล้วค่อยลากลูกศรลงมา ค่อยๆทำนะคะ แล้วเด็กๆจะเขียนเป็นนะคะ ต่อไปนะคะ ดูว่าเป็นรูปอะไรอีก รูปกระต่าย กระต่ายมีหูสองหูนะคะ หูยาวด้วย เดี๋ยวเรามาช่วยกันนับนะคะว่ามีกี่ตัว 2 สอง สาม สี่ ห้า หกตัว เลข6อ่านว่า6สะกดตามนะคะลูก หอ โอ กอ หก แล้วมาฝึกเขียนเลข6อาราบิกกันนะคะ เริ่มจากจุดสีแดงค่อยๆลากลงมาตามลูกศรในทางทิศทางเดียวกันนะลูก เห็นไหมคะ มีวิธีการเขียนที่ถูกต้องให้ด้วย ต่อไปมาดูนะคะ รูปอะไรเอ่ย สิงโต ดูนะคะว่าสิงโตมีทั้งหมดกี่ตัว นับพร้อมกันลูก 1 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด อ่านว่าเจ็ด สะกดคำตามครูนะลูก จอเอะดอเจ็ดนะคะ เดี๋ยวเรามาฝึกเขียนเลข7อาราบิกกันนะคะลูก เห็นไหมคะ เราจะเริ่มต้นจากจุดสีแดงเสมอเลย แล้วค่อยๆเขียนตามลูกศรไปนะคะ ต่อไปมาดูกันนะคะว่าเป็นเลขอะไร รูปผีเสื้อ เด็กๆมาช่วยกันนับนะคะว่า รูปผีเสื้อมีทั้งหมดกี่ตัว นับ1ตัว 2ตัว 3 4 5 6 7 8ดูเลข8ใช่เลข8หรือเปล่านะ โอ้ เก่งจังเลย เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะลูก 8 อ่านว่า 8 ปอแอแปแปดอ8และเด็กๆค่อยมาดูการเขียนเลข8อาราบิกนะคะ ก็เขียนจากจุดสีแดงเหมือนกันเริ่มตามลูกศรเลยนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต่อไปจะเป็นเลขอะไร เลข 8 ต่อไปจะเป็นรูป อะไรคะ แมลงเต่าทอง ดูซิมีทั้งหมดกี่ตัว 9 ตัว เด็กๆอ่านสิคะลูก 9 อ่านว่า 9 กอเอาเกา เกาไม่ถูก 9 เดี๋ยวเราไปฝึกเขียนเลข 9 อาราบิกกันนะคะ เริ่มจากจุดสีแดง แล้วค่อยลากลูกศรตามนะคะ ค่อยๆลากลงมาค่ะลูก ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะคะ ถ้าเด็กๆฝึกเขียนแนวตามวิธีขั้นตอนทุกขั้นตอน เด็กๆจะเขียนเองนะคะลูกเขียนเองเป็นเลยค่ะ เยี่ยมเลย ต่อไปนะคะ มาดูภาพต่อไปเป็นภาพอะไรเอ่ย ภาพอะไรนะคะลูก ปู เก่งมากค่ะรูปปู เดี๋ยวเด็กๆมาช่วยกันนับนะคะว่าปูมีทั้งหมดกี่ตัว มีทั้งหมด 10 ตัว เด็กๆอ่านสิคะลูก 10 อ่านว่า 10 และเด็กๆสะกดตามครูล่านะคะ สอ อิ บอ 10 และเด็กๆมาดูวิธีการเขียนเลข 10 อาราบิกกันนะคะ วิธีขั้นตอนก็เริ่มจากจุดสีแดงทุกขั้นตอน เขาจะมีให้ตามทิศทางลูกศรสีดำนะคะลูก เดี๋ยวเด็กๆลองเอาไปฝึกเขียนและทบทวนกันนะคะลูก หลังจากที่เด็กๆดูคลิปแล้ว เขียนฝึกอ่านและฝึกเขียนเลข 1 ถึง 10 ไปแล้วนะคะ คุณครูก็มีการบ้านให้เด็กๆด้วย โดยให้เด็กๆอ่านและเขียนเลข 10 1 ถึง 10 มาให้คุณครู แล้วเด็กๆก็ถ่ายรูปหรืออัดคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูทางไลน์ห้องเรียนของเราอนุบาล 2/2 นะคะ เมื่อเสร็จแล้ว คลิปสัปดาห์นี้ ครูมีแค่นี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปต่อไป บ๊ายบาย